สวัสดีค่ะ มาค่ะ เบิง ป้าพามาเบิงของหวานของทางนี้เนาะค่ะ พอดีว่าคนเรียนกับคนเฮ็ดงานเนาะค่ะ เพิ่นทำงานอยู่ในบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าก็จะเฮ็ดของหวานนะคะ เป็นของว่างนะคะ หลังจากกินอาหารเช้าไปหลายชั่วโมงนะคะ ป้ามาเอาครีมมานี่ อยู่หลังบ้าน หนาวอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าจะไปเอาแจ็คเก็ตมาเพื่อที่จะ ป้าจะยืนเฮ็ดแกงเห็ดค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันนะคะ อันนี้เป็นส้มกับกล้วย แล้วก็เป็นโดนัท โดนัทของทางนี้ชื่อสมูทริงนะ ป้าใส่ครีมแล้วเนี่ย สิ่งนี้ใส่ในชาเย็นเมื่อวานนี้ เมื่อคลิปก่อน อันนี้เป็นซินนามอน เป็นอบเชยนะ ผงอบเชยราด แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวก็เอาไปให้แฟนนะคะ ลูกสาวเดี๋ยวให้เขาทำเอง เขาชอบทำอาหารกินเองนะ มาเบิ่ง เบิ่งหน้าตัวนี้ เอ๊ะ น่ากิน แต่ว่าปกติเขาไม่ค่อยกิน kanel กินอบเชยนะคะ แต่ว่าถ้าใส่เป็นของหวานอย่างนี้ เขาจะโอเคนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ กล้วยกับส้มนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงที่ป้าปรุงค่ะ ครีม อันนั้นถุงนม ถุงอาหารปะค่ะ เอาไว้ตู้เย็นข้างนอกบ้านเลย อากาศมันเย็นนะคะเนาะ เซตนี้ของลูกสาวนะคะ มีแอปเปิลกล้วย แล้วก็ส้มนะคะ เบิ่งหม้อปะเดี๋ยวเขากำลังเดือด เดี๋ยวมาแกงเห็ดกันค่ะ วันนี้มีกวางน้อยมายืนอยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านของเราด้วย อันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อย่างนะคะ แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นในส่วนของที่จะใส่ลงไปด้วย อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งเก๋าที่จะเอามาต้มอุ่นด้วยกันนะ อาหารมื้อคืนนะคะ ตะไคร้ เดี๋ยวหักก่อนนะ หักเอาความหอม ก็เอาต้นกระเทียมใส่นะคะ เห็ด ต้นกระเทียมใหญ่ หอมละมุนมาก กระเทียมพริกไทยเม็ดนะ เป็นอะไรที่แบบว่า เป็นเครื่องปรุงแต่งกลิ่นได้หอมมากๆ เลยนะคะ ทุกบ้านไม่ควรขาดสิ่งนี้ หัวหอมกระเทียมพริกไทย แต่ว่าอันนี้บ่ได้มีหัวหอมนะคะ เป็นแค่กระเทียมพริกไทยเฉย ถ้ามีรากผักชีด้วยก็จะดี แต่ปามีต้นผักชีอยู่ค่ะ แต่บ่ได้เอามาใส่นำเนาะ ที่จริงเอาผักชีมาโรยหน้านี่ก็จะหอมไปอีกจั่งหนึ่งนะคะ ลางเทื่อซื้อมามันบ่ค่อยมีรากหรอกค่ะผักชี บางที่ก็มี หอมมาก อยากให้กลิ่นออกไปจากโทรศัพท์ <laughs> กุ้งกำพร้าค่ะ เหลือตัวหนึ่ง มันสะดวกมากเลย เพราะว่าแกงชนิดนี้เราจะใส่ปลาร้า แล้วมันก็จะกลิ่นอยู่ในบ้านนะ เห็ดผึ้ง เห็ดผสม เห็ดรวมมิตรค่ะ ประมาณสามเห็ดที่นี่ เห็ดสามชนิด สามอย่าง ยังแข็งๆ อยู่เลยนะเห็ด แกงถ้วยใหญ่มากวันนี้ เบิ่งนะคะ มีอิหยังอีกบ่ โขลกเนื้อค่ะ ใส่ในครก มันถึงจะหอม มันถึงจะเข้าเนื้อได้ดี ว้าว ลางคนก็สิมักแบบหมูสามชั้นแกงใส่เห็ด ใส่หมกใส่หน่อไม้นะคะ แต่เราทำฮอตพอตแบบนี้วันนี้ หม้ออเนกประสงค์ที่ใช้แบบใช้ได้ดีมาก เพอร์เฟกต์มากนะ เฮ็ดกินในบ้านบ่ได้ค่ะชนิดนี้ ควันโขมง มีที่ดูดควันก็มันจะหนวกหูเปล่าๆ นะคะ ฮอตพอตนี่เป็นอาหารที่เริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะคะ ในโซนที่ไปอยู่ก็มีขายแล้ว ส่งถึงบ้านด้วย จัดเป็นเซตส่งถึงบ้านเลย เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ อยู่ไสกะได้ถ่ายบรรยากาศแบบนั้นแหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาไปตักเสิร์ฟ คนอื่นด้วยเพราะว่าคนอื่นไม่มีใครจะมายืนกินข้างนอกแบบนี้กับปาเดอร์ ปากะเพอๆก็เอาไปกินข้างในค่ะ ไปนั่งกินในบ้านอุ่นๆ โอ้ยกุ้งกำพร้าตะลิตนค่ะ นี่สะดวก ปุ่มใช้นี่ ลดเพิ่มได้ทำงานได้ดีเอาไปข้างนอกได้ค่ะอากาศลมหนาวนี่อยู่ข้างนอกเลยหมอชนิดไง น้องหมาปลาเห็นนั่นเฮาได้นั่น แต่ว่าช่วงนี้เขาเป็นเวลานอน นอนหอดบ่าย 3บ่าย 4โมงค่ะน้องหมาปลายังเมื่อคืนอยากลุกมาเล่น หากวนหมู่มาเล่นน้ำเจ้าของ โอ้ เดี๋ยว รอให้สุกก่อนนะคะ ปลานี่แหละค่ะรอให้สุกก่อนจังใดก็ขอปิดคลิปกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเอาบรรยากาศ มาฝากค่ะ บรรยากาศเนื้อย่างหลังบ้าน มาฝากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบายค่ะ เห็ดผึ้งหวาน กินไปอ่านคอมเมนต์ไปเจอคอมเมนต์ไปอิ่มเอม เขียนว่า โตขึ้นมาเพราะ กินปลากินผักกิน ผักติ้วผักกระแยงนะคะ บักคือพอผักกระแยงในช่องแข็งค่ะ ก่อนเฮ็ดเนี่ย คิดว่าจะเอาผักกระแยงใส่นะคะ ทำจนสุกจนมานั่งกินแล้วอ่านคอมเมนต์คือพอผักกระแยงขึ้นมาทันทีเลย ชอบแต่เห็ดผึ้งเนี่ย อันนี้เป็นยังไงเนี่ย เห็ดผึ้งรสชาติโอเคค่ะหลังจาก แช่ช่องแข็ง แต่ว่าอันนี้ไม่เท่าไหร่ครบขวบปีแล้ว เห็ดผึ้งโอมากคำสุดท้าย ก่อนปิดคลิป จริงๆละ